ผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินลุยน้ำท่วมอยู่แล้วก็ไปเจอสุนัขนะคะ4 ตัวมันตะเกียกตะกายว่ายทวนน้ำเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดแล้วไปดูมันหน่อยค่ะว่าสุดท้ายแล้วมันรอดไหมคะ
ครับ
มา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 
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่อำเภอรัตภูมินะคะถูกน้ำท่วมถึงเอว
อืม
แล้วเขาก็เจอหมา4ตัวนี้ค่ะเดินคือเขาตัวเขาเนี่ยกำลังเดินลุยน้ำจะไปซื้อของ
ครับ
ครับ
แล้วก็เห็นภาพนี้คือหมา4ตัวก็ลอยคอจะไปไหนสักที่นึงไม่ใช่ตรงนี้
ต้องตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำเนี่ย
ต้องตะเกียกตะกายออกจากพื้นที่ตรงนี้นะคะมันว่ายทวนน้ำอยู่นะคะก็เลยเรียกมันปรากฏพอเรียกปุ๊บมันก็เหมือนฟังรู้เรื่องอ่ะพยายามว่ายมาหาทันทีเขาก็เลยตัดสินใจพาทั้ง4ตัวนี้ค่ะกลับไปที่บ้านก็เอาไปเลี้ยงนะคะ
ครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็แจ้งมาบอกว่าทั้ง4ตัวก็ปลอดภัยดีครบทุกตัวค่ะ
อือฮึ
ไม่รู้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นหมาใครบ้างก็ไม่รู้ค่ะแต่ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วล่ะมันจะได้พ้นจากพื้นที่ตรงนี้พ้นจากน้ำท่วมตรงนี้
ครับ